นี่ค่ะเป็นน้ำเชื่อมเดี๋ยวหนูจะใส่ลงไปในอันนี้นะคะ
ค่ะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ครึ่งเดียวพอค่ะ พอค่ะ ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้นมสดนะคะที่อยู่ในขวดนะคะ ใส่ในแก้วค่ะแล้วเราก็จะเอาใส่ไปนะคะ
หมดเลยค่ะ อันต่อไปก็น้ำแข็งค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอก่อนค่ะ
เราจะเบียดตรงนี้นะคะ
เอาบิดเลยค่ะ เอาบิดเลยค่ะ ไม่ปั่นค่ะ เริ่ม
ปุ๊บ อะไร
ตกใจตกใจตกใจพอยังพอยัง อ๋อ เป็นไงเสร็จไหมวันนี้
เสร็จค่ะ
กินไหม
ไม่กิน
<laughs>